ลงไปเพื่อน
ตายไหม
ตายตรงเนี้ย
น่าหวาดกลัว
กูว่าตายตอนเนี้ยแหละ
โอ้โห
ฟื้นเลยครับ
เฮ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เอ้ายังไม่ตายเหรอพี่
ฟื้นแล้วว่ะ
เบล มึงนะเหี้ยที่สุด
ทำไมอะ
โอ้โห มีกูเอาหน้ากูไปเล่มกับใครมึงตั้งนานนะ โอ้โห ไอ้จังไร ตรงเครื่อง
ขอโทษ
สวัสดี88
กูไม่รู้นี่แล้วก็เกงบางก็จัดมาให้กูเองอะ
ตายแล้ว
รู้
คนสมัยนี้ขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้
รองเท้า
เป็นไงบ้างมีใครเป็นไรอีกเปล่า
ตำรวจแจ้ง
ไม่มี
ประกันอยู่ที่ไหนเบอร์ประกันโอ๊ยตายแล้วคุณค่ะคุณขับ
หยอกหยอกหยอกเฉย
และรถใครน่ะ
รถแบบนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะคะคุณทำแบบนี้ถามจะตายขึ้นมาแล้วใคร
รถเรา
ขอโทษครับ
จะรับผิดชอบ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
และแล้วน้ำค้างก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ยังงงกันอยู่ว่า
แต่งตัวเป็นแม่มดนี่
ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยไม่ได้แปรงฟันเลยใช่ไหมเนี่ย
หมูกระทะ
หมูกระทะ
ฮะ
เฮ้ย
คุณ
น้ำค้าง
ค้าง
น้ำค้างจริงๆด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
ค้าง
ตายแล้ว
มึงไหมเนี่ย
คุณ ข่วยขอด ข่วยคุณข่วยขอด ข่วยคุณคุณข่วย
ได้ ไม่ต้องมีชื่อกูก็ได้
ทีหลังไม่ต้องมาเลยนะคุยเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
หาเดือดร้อนเพื่อนฝูง
ตายแล้ว
น้ำค้าง
นี่ตามมาได้ยังไงเนี่ย
น้ำค้างพี่มาแล้ว
ค้าง
อุ้ยตายแล้วอุตส่าห์ไม่หนีอยู่กรุงเทพแล้ว
พี่มาตามน้ำค้างกลับบ้านไปหาแม่นะ
จะตามมาได้ยังไงเนี่ยหาว่าสีมาด้วยตายแน่ๆเลยดูสิ
พี่อะ
ค้าง
ดูสิเนี่ยอุตส่าห์ไปกรุงเทพแล้ว
ค้าง เพราะว่าแม่ป่วย
ไม่จะตามเรามาอีกตามมาได้ยังไงเนี่ยตายแล้ว
โอ้โหอีกอ่ะ เดินวนแม่งอยู่นั่น
เดินไปวัวเกวียน
อะไรเนี่ย
กินนะ กินไม่ได้นี่ลูกไปตอง
หายแดกแม่งเลย
ลูกชิ้นยักษ์
ลูกไปตอง
อะไร
พวกมึงเนี่ย
ของดีสุด
ค้าง
ทำตัวสกปรกมากเลยนะ
เออ
น้ำค้างพี่เอง
ช่วงนี้
ค้างมัน
สนับสนุนโดย SVBC Care เจลอนามัยใช้ได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงค่ะติดต่อซื้อที่หลังโรงลิเกขอบคุณค่ะ
ขายนึกจะขายก็ขาย
รีบซื้อนะครับก่อนจะเจ๊ง
ตายแล้วนี่คุณ
น้ำค้างพี่ที่มาเนี่ยพอดีว่า
คุย ขอดมาได้ยังไงเนี่ย
น้ำค้างดู
ดูสิแต่งตัวก็บ้านนอกแต่งตัวอะไรกันเนี่ย
ว่า
ทุเรศมากดูไม่มีสกุลลุนชาติเลยแต่งตัวอะไรสีเขียวสีส้มรองเท้าสีส้มมึงใส่เข้าไปได้ยังไงฮะใส่ชุดลายเสือด้วยบ้านมึงอยู่ป่าเหรอบ้านนอกมาก
กูเหรอ
กูเนี่ย
ไหนว่า
น้ำค้าง
มีบ้านตัวเองด้วย
พี่มาตามน้ำค้างรู้หรือเปล่าตอนนี้แม่คล้อย
โห
แกป่วยมากเลยคือแม่น่ะเขาคิดถึงน้ำค้างมากพี่กลัวว่าถ้าน้ำค้างกลับไปนะพี่เชื่อว่าแม่คล้อยน่ะแกต้องดีขึ้นและแกต้องดีใจแน่ๆที่พี่มาวันนี้พี่ตั้งใจจะมาตามน้ำค้างกลับไปเยี่ยมแกบ้างกลับไปรับแกเข้ามาอยู่กับน้ำค้างในกรุงเทพก็ได้
นี่ หยุดอยู่นี่นะไอ้ขุน
พี่เข้าใจแล้วล่ะ
กูบอกให้มึงหยุดไงล่ะ
ว่าน้ำค้างถ้าน้ำค้างเจอคนรวยพี่ก็จะไม่รั้งเอาไว้แต่ว่าพี่ขออย่างเดียวน้ำค้างกลับบ้านไปรับแม่คล้อยเถอะนะ
นี่ หยุด หยุดแล้วก็ฟังกูได้เลยไอ้ขุน
ฝากเชื่อพี่ขุน
มึงก็เห็นอยู่ว่าตอนนี้
พี่ขอร้องนะ
กูน่ะเป็นถึงคุณนายน้ำค้างหยดเดียว
นี่คุณนาย
ดูสิ
นี่คุณนายใช่ไหม
ใช่
คุณนายเกี่ยวทำเกี่ยวกับรถขยะป่ะครับ
เปิดตำหนักที่ไหน
มึงกับกูมาอยู่คนละโลกกันแล้ว
คนละโลก
ได้มันมีเส้นบางๆระหว่างบ้ากับดี
ได้
ถ้าน้ำค้างกลับไปกับพี่เถอะ
โอ้ยค้างเก็บน้ำลายหน่อยเถอะขอร้อง
เหมือนหมูจะออก
ไอ้เจลมึงเนี่ยทำให้คนบ้าได้ขนาดนี้
ไหนมาดูเจลมึงนี่เล่า
โอ้
ช้าช้าจริงเลยพวกมึงเนี่ย
ไหน
โอ้โห ออกมาด้วย
คือมึงจะขายของ
เนี่ยแล้วก็ทำมาเหมือนโฟมล้างหน้า ไปแล้วกูซื้อไปกูจะอ่านที่ไหนล่ะ
ผมใช้แล้ว
เป็นไงมั่ง
โอ้โหเยี่ยวไม่ออกเลย
ทุเรศ
น้ำค้าง
พูดจาไร้สาระ
เป็น
กลับไปกับพี่เถอะนะพี่ขอร้อง
นี่ไอ้คุณถ้าแม่ไม่สบายเนี่ยมึงก็มาแม่ไปหาหมอสิกูน้ำค้างจะกลับหาแม่ได้ไงฮะ
ก็ พี่ว่าน้ำ
กูมาอยู่กรุงเทพแล้วถ้าหากว่ามึงพาแม่ไปหาหมอแล้วแม่เขาไม่หายเกิดตายขึ้นมาเนี่ยกูก็ฝากเผาผีให้แม่เขาด้วยกันแล้วกันนะ
น้ำค้าง
แล้วกูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้
แต่แม่คล้อยเป็นแม่ของน้ำค้างนะ
ว่ากูน้ำค้างเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่กูไม่มีแม่
เฮ้ยค้าง
น้ำค้างทำไมพูดแบบนี้เล่า
ทำไมพูดงั้นล่ะทำไมพูดอย่างนี้
แม่รู้แม่จะเสียใจมากเลยนะน้ำค้างกลับไปกับพี่เถอะพี่ขอร้อง
เฮ้ย ทำไมพูดงั้นล่ะ
น้ำค้างกลับไปกับพี่เถอะนะ
ดีนะเสียไม่มาด้วยไม่งั้นตาย
เดี๋ยวก่อนน้ำค้างอย่าทำคนโปรดฟังพี่ก่อนจะกล่าว
กลับบ้าน
มึงอย่าเข้ามาในกรุงเทพนะ
พี่มาส่งข่าว
กูไม่กลับ
แม่คล้อยเป็นใครโปรดฟังปราศัย ทั้งสิ้น
กลับบ้าน
ไม่รู้เรื่องหรือไง
เขาว่าน้ำกัน
กูไม่กลับ
ยังมีกลิ่น
กูไม่มีแม่
น้ำที่ เรากิน ยังกล่อย น้ำนมมารดา มีค่าไม่น้อยเพราะมันไม่กล่อย ไว้กลิ่น
มึงพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
อย่าลง น้ำกามต่ำเกินการลืมน้ำนมแม่กลั่นให้กิน
โอ้ย
กูบอกแล้วไงว่ากูไม่มีแม่มึงพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
น้ำค้าง อย่าพูดแบบนี้มันบาปนะรู้หรือเปล่า
มึงกลับไปได้แล้ว
น้ำค้างกลับไปกับพี่เถอะ
อย่ามายุ่ง
พี่ขอแค่วันเดียวก็ได้กลับไปหาแม่คล้อยให้แม่แกเห็นหน้าหน่อยนะ
กลับไปหาแม่คล้อยก่อน
น้ำค้าง
เฮ้ยกูไม่กินนม
กลับไปกับ
แม
น้ำค้างพี่ขอร้องพี่ไหว้ละนะ
่ น้ำค้างกินแต่
น้ำค้าง
อย่าไปไหว้มัน
กลอง
กลับไปกับพี่เถอะ
เดี๋ยวนี้ ไม่กิน
น้ำค้าง
น้ำคล
กลับไปหาแม่คล้อยกันเถอะนะ
อง มันกลืนไม่คล่อง
นะน้ำค้างนะ
เปื้อนลิ้น
ไปกับพี่นะ
อย่ามายุ่งกับกูนะ
นะพี่ขอร้อง
เรื่องนมแม่ อย่ามาพูดมากเฮ้ยกูไม่อยากได้ยินมึงจำเอาไว้ว่ากูอีค้างคนนี้
แม่คล้อยรอน้ำค้างอยู่ น้ำค้าง
มันไม่มีแม่
โอ้ย คนค้าง มึงทำขนาดนี้เหรอ
อย่ามายุ่งกับกูนะ
เหตุการณ์ทั้งหมดหารอดพ้นสายตาของเสี่ยคุณไม่ครับ
ค้าง
มึงอะบ้า
พี่น้อง เขารู้เขาเห็นเหตุการณ์
โทรศัพท์บ้า
เสียทรงหมดเลย
บอกแม่ไม่มี อีผีชะมด ลืมคุณ
เดี๋ยวจะเครียดซะหน่อย
แม่หมด เลี้ยงมา
มันตัดผมให้ยาว
น้ำค้างทำไม
คนขอโทษ
ใจมา แม่ลิ้นมึงมา ยังหมิ่น
เร็ว
มึงไม่ตื่นเต้น
ชั่ว
แม่เป็นหรือตาย
แม่ตาย
สติมึงอยู่ใต้ อุ้งตี
อุ้งตีเนี่ย
อุ้งหน้า
พี่จะรอน้ำค้างกลับไปหาแม่คล้อยนะ
กลับ
ขอให้น้ำค้างรู้สึกผิดเร็ว น้ำค้าง
กลับเลย
รีบกลับบ้านนะน้ำค้าง
กลับกลับ
ไปเลย มึงมองอะไรวะ